เน็ตไอดอลชายคนหนึ่งไลฟ์ทุบรถแลมโบกินีที่อยู่ด้านข้างอย่างบ้าคลั่ง หลังจากถูกจับเพราะค้ามนุษย์ เขาก็ออกมาไลฟ์อีกครั้ง พร้อมทั้งร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมรับผิด
真的，这段时间怎么过来的都不敢去回忆啊。等我抱一下这小王八蛋，摸摸他，就走了。快手就差不多了啊，结束了。
เน็ตไอดอลที่มีคนติดตามนับล้าน ซุกซ่อนความชั่วร้ายอะไรเอาไว้เบื้องหลัง อะไรทำให้เขาโลภมากถึงเพียงนี้
我没赚钱啊，我这快手上挣的钱我也给他刷掉了嘛。
ทั้งๆที่กำลังถูกตำรวจไล่ล่า ก็ยังกล้าพูดอะไรบ้าบอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมเขาจึงได้โอหังแบบนี้
那不行的，知道吧？这跑完了还说特警啊，特个屁啊！我穿着拖鞋跑，跑完两气都喘不过气，还在那里，我的妈呀，这是。
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชีวิตเลวทรามของเน็ตไอดอลจีนคนหนึ่ง เน็ตไอดอลที่มีชื่อว่าพี่กระยาจก เริ่มไลฟ์สดตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา ในปี 2016 เขาก็เริ่มดังจากการไลฟ์แปลกๆ เช่นนัดเปิดศึกหรือไม่ก็ทุบรถแลมโบกินีช่วงฮอตที่สุดก็มีผู้ติดตามถึง 4 ล้านคน จนได้รับฉายาในแอปไควโซคู่แข่งของ TikTok ว่าเป็นปรมาจารย์มาเฟีย หรือพี่ใหญ่แห่งกวางโจวเป็นต้น อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่กี่ปี ในเดือนเมษายนปี 2021 พี่กระยาจกก็ถูกจับในข้อหาค้ามนุษย์ และถูกตัดสินจำคุก 13 ปี 6 เดือน พี่กระยาจกมีชื่อเดิมว่าเกาเต๋อเฟยหรืออาเฟย เขาเกิดเมื่อปี 1991 ในครอบครัวชาวนาของมณฑลกุ้ยโจว เป็นลูกชายคนที่สอง โดยมีพี่ชายอีกหนึ่งคน พ่อของอาเฟยเป็นประธานกรรมการหมู่บ้าน และยังเคยเป็นเลขาธิการสาขาพรรคประจำหมู่บ้านอีกด้วย ส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้านทั่วไป อาเฟยแตกต่างจากพี่ชายสุดขั้ว เพราะอีกฝ่ายเป็นคนว่านอนสอนง่ายและกตัญญู เมื่อโตขึ้นก็ได้ทำงานเป็นอาจารย์ ส่วนอาเฟยเป็นเด็กดื้อด้านมาตั้งแต่ยังเล็ก สมัยเรียนก็มักไปขโมยข้าวของของเพื่อน เมื่อพ่อรู้เข้าก็ถูกตีทำโทษอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ยังไม่เคยปรับปรุงตัว ในปี 2006 อาเฟยที่เพิ่งเข้าเรียนม.ต้น ก็กล้าลงไม้ลงมือกับครู จนถูกไล่ออกจากโรงเรียนในที่สุด เมื่อพ่อรู้ทุกอย่างก็ทุบตีอาเฟยยกใหญ่ ครั้งนี้เขาจึงขโมยเงิน 280 หยวนจากครอบครัว นั่งรถเดินทางไปกวางโจว เมื่อพ่อเห็นว่าไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายกลับมาได้ จึงโทรศัพท์ไปกำชับว่า พ่อไม่ได้หวังให้ลูกหาเงินได้มากมายก่ายกอง ขอแค่อย่าไปลักขโมย อย่าค้ามนุษย์ หรือทำผิดกฎหมายก็พอ หลังจากนั้นอาเฟยในวัย 15 กับพรรคพวกจากหมู่บ้านเดียวกัน ก็เข้าสู่สังคมผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาไปทำงานขนอิฐและรับจ้างในโรงงาน ทั้งในกวางตุ้ง ฝูเจี้ยน และเจ้อเจียงเป็นต้น แต่เพราะตัวอาเฟยเป็นพวกทนลำบากไม่ได้ ไม่รู้จักหนักเอาเบาสู้ แต่ละงานจึงทำได้ไม่นาน หาเงินได้ก็ใช้หมดอย่างรวดเร็ว ภายหลังจึงจำเป็นต้องไปนอนข้างทางหรือไม่ก็ใต้สะพาน ถึงขั้นไปคุ้ยถังขยะหาอาหารกิน เขาบอกว่าชีวิตในช่วงนั้นเหมือนกับขอทานไม่มีผิด จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงใช้ชื่อในโลกออนไลน์ว่าพี่กระยาจก ในปี 2011 อาเฟยและพรรคพวกก็คิดวิธีหาเงินทางลัด นั่นคือการกลับไปลักขโมย วันนั้นเขาและเพื่อนๆอีกจำนวนหนึ่ง ได้ขโมยจักรยานไฟฟ้าจำนวน 7 คัน จากร้านตัวแทนจัดจำหน่าย ในเมืองจู้จีมณฑลเจ้อเจียง ก่อนจะนำไปขายต่อในราคาถูก แต่ยังไม่ทันนำเงินที่ได้ไปใช้จ่าย ก็ถูกตำรวจตามมาจับตัวเสียก่อน อาเฟยถูกตัดสินให้รับโทษจำคุก 2 ปี ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 20 ปีเต็ม เพื่อรักษาหน้าตาของตัวเอง อาเฟยจึงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับครอบครัว แต่พูดว่าตัวเองถูกขังไม่กี่วัน เพราะขโมยถุงเท้า พยายามทำให้กลายเป็นเรื่องตลก ในปี 2013 อาเฟยซึ่งอายุ 22 ปีก็พ้นโทษออกมา เขาเริ่มมองหางานที่เหมาะสมกับตัวเอง ทว่าเนื่องจากไม่มีทั้งวุฒิการศึกษาและประสบการณ์การทำงาน อีกทั้งยังเพิ่งออกจากคุก จึงเป็นเรื่องยากที่จะหางาน แต่ในขณะที่กำลังกังวลอยู่นั้น อาเฟยที่ชอบเล่นมือถือเป็นประจำทุกวัน ก็สังเกตเห็นอาชีพนักไลฟ์สดที่เพิ่งเกิดขึ้น ในปีนั้น นักไลฟ์สดเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก และยังไม่ค่อยมีการแข่งขันกันสักเท่าไหร่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ งานสายนี้ไม่มีข้อจำกัดต่างๆ ในปี 2015 หลังจากศึกษาเงื่อนไขแพลตฟอร์มใหญ่ๆดูแล้ว อาเฟยก็ตัดสินใจเลือกเล่นไขว้โซ โดยเริ่มต้นจากสไตล์ชาวบ้านทั่วไป อาจจะดูไม่ได้ทันสมัย แต่ก็ถูกใจผู้ชมส่วนใหญ่ ทำให้ภายในเวลาเพียงครึ่งปี เขาก็มีผู้ติดตามถึง 100,000 คน หลังจากเริ่มมีชื่อเสียง จึงมีบริษัทเอเจนซี่ติดต่อเข้ามา โดยสัญญาว่าจะทุ่มเงินก้อนโต เพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เขากลายเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีผู้ติดตามเป็นล้าน อาเฟยจึงตกลงเซ็นสัญญาอย่างไม่ลังเล หลังจากนั้นเอเจนซี่ก็ปรับภาพลักษณ์ใหม่จากชาวบ้านสามัญธรรมดาให้กลายเป็นลูกพี่ในสังคมไฮโซ ใช้ชีวิตแบบอวดรวยที่เป็นประเด็นของสังคมการไลฟ์ในช่วงแรก โดยไลฟ์สไตล์และคำพูดคำจาแบบมาเฟียนี้ดึงดูดความสนใจของผู้ติดตามจำนวนมาก เวลาอาเฟยไลฟ์สด ถ้าไม่ได้กำลังจะไปทุบรถแลมโบกินีก็คือนัดไปมีเรื่องกับคนอื่น แม้ภายหลังเขาจะให้สัมภาษณ์ว่าทั้งหมดล้วนเป็นการแสดงไปตามบท แลมโบกินีก็ไม่ใช่ของเขา และตนเองก็ไม่ได้ทุบรถจริงๆ ทว่ามุมกล้องที่ดูสมจริงกับการแสดงที่ดูเป็นธรรมชาติ ทำให้ความนิยมของอาเฟยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงพีคที่สุดก็มีผู้ติดตามในไขว้โสมากกว่า 1 ล้านคน นอกจากนี้เมื่อรวมกับแพลตฟอร์มอื่นๆอีก ก็มีผู้ติดตามถึง 4 ล้านคน ไลฟ์สดครั้งหนึ่งแบบไม่ได้อะไรเลย ก็จะได้ค่าตอบแทนประมาณ 5,000 ถึง 6,000 หยวน ราว 24,700 ถึง 29,700 บาท แต่ถ้ายอดดีหน่อย ก็จะมีรายได้ถึงหลายแสนหยวนเลยทีเดียว หลังจากโด่งดัง คุณภาพชีวิตของอาเฟยก็ดีขึ้นมาก เขากลับไปซื้ออพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งที่กุ้ยโจวบ้านเกิดของตัวเอง จากนั้นก็ซื้อรถ Porsche Panamera ราคากว่า 3 ล้านหยวน ราว 14,860,000 บาท สวมเสื้อผ้าแบรนด์หรู ขณะเดียวกัน อาเฟยก็เริ่มมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้ในบ้านเกิดของตัวเอง บางครั้งถึงกับไลฟ์สดตอนกำลังมอบเงิน ตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 หยวน หรือ 4,950 บาท ถึง 49,500 บาท การทำสาธารณกุศลของเขาไม่ได้เกิดจากเมตตาจิตอันบริสุทธิ์เท่านั้น แต่ตอนที่กำลังทำบุญก็ยังไม่ลืมไลฟ์สดไปด้วย เพราะการทำบุญถือเป็นวิธีเพิ่มยอดผู้ติดตามและยอดวิววิธีหนึ่ง นอกจากนี้อาเฟยก็ยังมีความรักอีกด้วย ในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 ฉุยเหมียวที่เล่นไขว้โสเหมือนกัน ได้มาหาอาเฟย โดยเธอมาจากมณฑลเหอหนาน และเริ่มทำงานตั้งแต่ยังเรียนไม่จบม.ต้นเหมือนกัน หลังจากได้สัมผัสกับอินเทอร์เน็ต เธอก็พบว่าการเป็นนักไลฟ์สดทำเงินได้ดีกว่าการรับจ้างทำงาน แม้ผู้ติดตามของฉุยเหมียวจะมีเพียง 2,000 กว่าคน แต่อย่างน้อยการไลฟ์ทุกวันก็ทำรายได้วันละหลายร้อยหยวน วันหนึ่ง ผู้ติดตามคนหนึ่งของฉุยเหมียวบอกว่า พี่กระยาจกกำลังรับเด็กฝึกงาน ซึ่งเธอก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติม เพื่อหาแนวทางเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม อาเฟยจึงช่วยหาทางให้ฉุยเหมียว ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรยาก นั่นคือตัวเขาใช้บัญชีของเธอมาไลฟ์ อาศัยชื่อเสียงของพี่กระยาจกมาเรียกยอดวิว ใช้วิธีนี้เพียงแค่ครั้งเดียว ฉุยเหมียวก็มีผู้ติดตามเพิ่มมากกว่า 10,000 คน ฉุยเหมียวรู้สึกว่าอาเฟยนิสัยไม่เลว จึงค่อยๆไปมาหาสู่กัน ไม่ถึง1 เดือน เธอก็ตั้งท้องขึ้นมา แต่หลังจากนั้น ผู้หญิงรอบตัวของอาเฟยก็ยังคงมากหน้าหลายตา ฉุยเหมียวรู้ว่าอาเฟยเจ้าชู้ แต่ก็คิดว่าเด็กไม่ได้ผิดอะไร จึงตัดสินใจที่จะคลอดลูกต่อไป อาเฟยผู้มีทั้งเงินและครอบครัว ชีวิตก็แสนจะดี แต่เขาก็ยังเดินไปสู่หุบเหวแห่งความชั่วร้าย ในบ่ายวันที่ 18 ตุลาคมปี 2018 เด็กสาวที่ดูมอมแมมคนหนึ่ง เดินลากกระเป๋าเดินทางเข้าไปในสถานีตำรวจมณฑลเจียงซี เมื่อเธอเห็นเจ้าหน้าที่ก็ร้องห่มร้องไห้พูดขึ้นว่า คุณลุงคะ ช่วยหนูด้วย มีคนขังหนูเอาไว้ และบังคับให้ขายตัว เด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าอินอิน เป็นชาวหูหนาน ขณะนั้นเธออายุ 16 ปี ไม่นานก่อนหน้านี้ เธอเพิ่งได้รู้จักกับอาสุย แฟนหนุ่มผ่านทางแอปออนไลน์ หลังจากพูดคุยกันได้ไม่กี่วัน ทั้งสองก็ตกลงนัดพบกัน ต่อมาอาสุยก็บอกกับอินอินว่า ในเมื่อเธอเลิกเรียนหนังสือมาอยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวผมพาไปทำงานที่เจียงซีดีกว่า งานที่อาสุยพูดถึงคือ พนักงานเสิร์ฟในร้านคาราโอเกะ เมื่อได้ยินคำว่าคาราโอเกะ อินอินก็ไม่ค่อยพอใจขึ้นมา อาสุยจึงรีบเข้ามาก่อนและบอกกับเธอว่า จะแนะนำให้อินอินรู้จักกับเจ้าของร้าน ในฐานะคนกลาง เขาจะได้เงินค่าแนะนำก้อนโต ส่วนด้านอินอิน หลังจากทำงานไปสัก 2-3 วัน ก็ค่อยอ้างว่าไม่ชอบรายละเอียดงาน เพื่อขอลาออก แค่นี้ทั้งสองก็จะได้เงินก้อนโตมาง่ายๆ เมื่อได้ยินดังนั้น อินอินจึงยอมตกลง ไม่นาน อาสุยก็พาอินอินมาพบเถ้าแก่ใหญ่คนหนึ่งในเมืองเจียงซี หลังจากเถ้าแก่พยักหน้า อินอินก็ตามคนจำนวนหนึ่งมาถึงตึก3ชั้นที่มีสภาพทรุดโทรม ดูไม่เหมือนกับบริษัท นอกจากนี้หน้าต่างชั้น2และชั้น3รวมถึงระเบียง ก็มีลูกกรงล้อมไว้อย่างแน่นหนา แม้จะเริ่มรู้สึกผิดสังเกต แต่อินอินก็ยังตัดสินใจเดินตามเถ้าแก่เข้าไปในตัวตึก หลังจากนี้อีกไม่กี่วัน อินอินตั้งตารอจะได้กลับไปหาแฟนหนุ่มอย่างไร้เดียงสา โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย หลังเข้าไปในตึก เธอก็ถูกยึดบัตรประชาชนทันที อินอินรีบกดมือถือหาแฟนหนุ่ม แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็โทรไม่ติด อินอินถูกบังคับให้เซ็นสัญญาว่ายินดีรับค่าตอบแทน 20,000 หยวน ราว 99,000 บาท และทำงานโดยไม่รับค่าจ้างเป็นเวลา1 ปี จากนั้นมาเธอก็ถูกบังคับให้รับแขกวันละ10 คน แม้ร่างกายและจิตใจจะบอบช้ำ แต่ก็ไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่แดงเดียว เป้าหมายแท้จริงของการรับสมัครพนักงานเสิร์ฟในร้านคาราโอเกะ คือการลักพาตัวและขายเด็กสาว ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เพื่อทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย อินอินถูกขังอยู่ในห้องเดียวกันกับเด็กสาวอีก2 คน พวกเธอก็ถูกคนที่เรียกว่าแฟน หลอกมาด้วยข้ออ้างมากมาย หรือไม่ก็เพราะถูกทรมานอย่างยาวนาน นอกจากนี้เด็กสาวอีก2 คนก็ดูหมดความคิดที่จะต่อสู้ขัดขืนแล้ว กลายเป็นเครื่องมือหาเงินอย่างแท้จริง มีเพียงอินอินเท่านั้นที่ยังไม่ยอมแพ้ มีอยู่วันหนึ่ง อินอินก็ฉวยโอกาสในจังหวะที่เถ้าแก่เผลอ แอบพังเหล็กดัดที่ระเบียงออก จากนั้นจึงปีนลงมาที่ชั้นล่าง หลังจากผู้คุมพบว่าอินอินหลบหนีไปได้ ก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจับเธอกลับมา แต่โชคดีที่ตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน อินอินจึงตะโกนเสียงดังจนหลายคนหันมามอง ผู้คุมกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดโปง จึงได้รีบหนีเอาตัวรอดไป ประกอบกับตอนนี้มีคนขับรถผ่านมา อินอินจึงรีบเอาตัวเข้าไปขวาง พร้อมทั้งร้องขอความช่วยเหลือ ให้พาไปส่งยังสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด หลังจากทราบเหตุแล้ว ตำรวจก็รีบไปปิดล้อมตึก3ชั้นแห่งนั้นทันที แต่ตอนนี้ข้างในกลับเหลือเพียงความว่างเปล่า อย่างไรก็ตาม ภายหลังเจ้าหน้าที่ก็ยังสามารถหาตัวหัวโจกของรังโจรแห่งนี้ได้ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าหลี่ชาง อายุ 36 ปีเป็นชาวเจียงซี เขาและภรรยาลักลอบทำธุรกิจดังกล่าวมานานหลายปี โดยอาศัยเด็กสาวไร้เดียงสาเหล่านี้ หาเงินให้ตัวเองเป็นจำนวนมาก ผ่านไปไม่นาน หลี่ชางและภรรยา รวมถึงอาสุยที่อินอินเรียกว่าแฟน ก็ทยอยถูกจับกุม แต่เจ้าหน้าที่ก็พบข้อสงสัยบางอย่าง นั่นคืออาสุย ซึ่งพื้นเพเป็นชาวกุ้ยโจว อายุเพียง 18 ปี หลังออกมาใช้ชีวิตตามลำพัง ก็อาศัยอยู่ที่กุ้ยโจวมาโดยตลอด แล้วเขาไปรู้จักกับหลี่ชาง ซึ่งเป็นชาวเจียงซีได้อย่างไร หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว คนกลางระหว่างอาสุยกับหลี่ชาง ก็ค่อยๆเผยตัวขึ้น เขาผู้นั้นก็คือพี่กระยาจก เน็ตไอดอลชื่อดังที่มีผู้ติดตามนับล้านคน ทั้งสองมีพื้นเพเป็นคนบ้านเดียวกัน อาสุยรับหน้าที่ค้นหาเด็กสาวทางออนไลน์ หลังจากนั้นก็ส่งไปหาอาเฟย เพื่อรับช่วงนำไปขายต่อให้กับรังโจร ทุกครั้งอาเฟยจะได้รับค่าแนะนำเด็กสาวจำนวน 5,000 หยวน ราว 24,700 บาท หลังจากตำรวจเจียงซีสามารถระบุสถานะที่แท้จริงของอาเฟยได้แล้ว ก็บังเอิญได้รับข้อมูลบางอย่างจากตำรวจเมืองจูจี้มณฑลเจ้อเจียงเพิ่มเติม ในเดือนมิถุนายนปี 2018 เกิดเหตุทะเลาะวิวาทขึ้น2ครั้ง ในพื้นที่ของสถานีตำรวจต้าถัง เมืองจูจี้มณฑลเจ้อเจียง หลังจากสอบสวนจึงพบว่าเหตุการณ์ทั้งสองเกี่ยวข้องกับปัวจินกุ้ย หัวหน้าแก๊งใต้ดินจากกุ้ยโจว ตำรวจจึงรีบไปจับกุมปัวจินกุ้ยและลูกน้องของเขาทันที ระหว่างสอบปากคำจึงได้รู้ว่าเส้นทางการเงินของปัวจินกุ้ยและพวก ล้วนมาจากการลักพาตัวเด็กสาวที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ผ่านการรับสมัครพนักงานเสิร์ฟร้านคาราโอเกะ และปัวจินกุ้ยก็ซัดทอดว่าเขาเรียนรู้วิธีการทั้งหมดมาจากอาเฟย ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน โดยอาเฟยถือเป็นพี่ใหญ่ในวงการนี้ หลังจากตำรวจเจียงซีประสานความร่วมมือกับตำรวจเจ้อเจียง ทั้งสองฝ่ายจึงตัดสินใจจะร่วมมือกันสอบสวนและจับกุมอาเฟย ตามหลักการแล้วอาเฟยมักจะไลฟ์สดอยู่เสมอ การจะค้นหาพิกัดที่อยู่ของเขาจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก แต่อาเฟยกลับไหวตัวทัน เขารู้ความเสี่ยงของตัวเองดี จึงเริ่มซ่อนตัว ประจวบกับที่แอปควายโซเริ่มจัดการกับคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ เช่น เนื้อหาของพี่กระยาจกที่จะถูกจำกัดการมองเห็น ดังนั้นตั้งแต่ต้นปี 2019 เป็นต้นมา อาเฟยจึงไม่ค่อยได้ไลฟ์สักเท่าไหร่ ในเดือนมีนาคมปี 2019 ตำรวจเมืองจูจี้มณฑลเจ้อเจียงระบุว่าอาเฟยเป็นเป้าหมายในการติดตามทางออนไลน์ แต่สิ่งที่ตำรวจไม่รู้ก็คือ ตอนนี้อาเฟยไปหลบซ่อนอยู่ในหุบเขาลึกที่กุ้ยโจวบ้านเกิด หลังจากหายตัวไปกว่าครึ่งปี ในวันที่ 9 สิงหาคมปี 2019 พี่กระยาจกก็แหกกฎตัวเองด้วยการโพสต์เวยปัว เหตุผลก็เพราะช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ลูกชายของเขาเพิ่งลืมตาดูโลก จึงได้มาโพสต์รูปลูกชาย พร้อมกับเขียนบรรยายว่า ทนทรมานอยู่ 5-6 เดือน แทบเอาชีวิตไม่รอดอยู่หลายครั้ง แต่พ่อก็สู้เพื่อจะได้เห็นหน้าลูกสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็โพสต์คลิปตัวเองร้องไห้อีก2 ครั้ง เพื่อบอกลาลูกชาย และบรรดาสาวกพี่กระยาจก
Hello，早上好，兄弟们好久不见啊！不开瘦脸，都瘦了这么多，瘦了差不多30斤。哎，这段时间太难过了，都是为了见这个小王八蛋一眼。真的，这段时间怎么过来的都不敢去回忆啊。等我抱一下这小王八蛋，摸摸他，就走了。快手就差不多了啊，结束了。等了好久，终于等到今天，躲了好久，只因为见你一面。虽然你是我的儿子，且非常的调皮，我好的时候你不，我不好的时候你偏要来。总之，你的到来非常渴望的一件事，非常害怕的。
สิ่งที่อาเฟยนึกไม่ถึงเลยก็คือ รูปภาพลูกชายเพียงไม่กี่ใบ จะเปิดเผยที่อยู่ของเขา ตำรวจพบว่าชุดที่ทารกน้อยสวมอยู่ เป็นของโรงพยาบาลสตรีอำเภอหลงเจียง การค้นพบนี้ทำให้ตำรวจเจียงซีและเจ้อเจียง ที่ก่อนหน้านี้หาเบาะแสไม่เจอเลย รู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมั่นใจว่า อาเฟยซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเกิดในกุ้ยโจว ในวันที่ 19 สิงหาคมปี 2019 ตำรวจจึงรีบเดินทางไปที่หมู่บ้านต่างยาง อำเภอหลงเจียง มณฑลกุ้ยโจว ด้วยความร่วมมือจากตำรวจท้องที่และเทคนิคเฉพาะ จึงสามารถระบุพิกัดที่แน่นอนของอาเฟยได้ว่า อยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงกบแห่งหนึ่ง บนภูเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง ใกล้กับหมู่บ้านต่างยาง ทว่าเมื่อตำรวจเดินทางไปถึง กลับไม่พบตัวอาเฟย พบเพียงชามข้าวที่ยังอุ่นวางอยู่บนโต๊ะ หมายความว่าเจ้าตัวเพิ่งหนีไปได้ไม่นาน ตำรวจยังพบว่าบริเวณโดยรอบฟาร์มเลี้ยงกบ ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เต็มไปหมด จึงทำให้อาเฟยรู้ตัวตั้งแต่ตำรวจเริ่มเดินขึ้นเขามา จากนั้นก็เผ่นหนีไปในป่าข้างๆที่รกชัฏ ระหว่างนั้นอาเฟยยังโทรศัพท์ไปเย้ยหยันตำรวจอีกด้วย โดยโอ้อวดว่า ผมคุ้นเคยกับที่นี่ดี พวกคุณไม่มีทางตามผมทัน
那不行的，知道吧？跑了跑了俩还是特警啊，特个屁啊！我穿着拖鞋跑，跑完两气都喘不过气，还在那里，我的妈呀，这是。
จากนั้นอาเฟยก็ต่อปากต่อคำกับตำรวจไม่ยอมหยุด พวกคุณไม่ต้องมาตามจับผมแล้ว รอต้นเดือนกันยายน หลังจากลูกครบ1 เดือน ผมจะเข้าไปมอบตัวเอง
王警官，找我真找不到，因为我们这个地方它不像别的地方，真找不到。还有今天来的那个地方，很多那个抓那个野猪那种夹子，很大的夹子，那个踩到了直接脚会断掉的。就是自首是一定自首，就是能不能就是说我
高飞啊，我跟你讲啊，
能不能对
我感觉你是不会来的呢。
来的9月4号，9月4号儿子摆满月酒，9月4号、9月6到9月8就这样子来。
แน่นอนว่าตำรวจไม่เชื่อคำพูดส่งเดชของอาเฟย แต่แกล้งทำเป็นยอมตกลง เพื่อให้เวลาเขาอีก 2-3 วัน จากนั้นก็มาดักซุ่มอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านต่างยาง อาเฟยคิดว่าตำรวจไปแล้วจริงๆ จึงลงจากเขากลับมาที่บ้านอย่างสบายใจ ผลก็คือถูกตำรวจเข้าจับกุมโดยตรง ตอนนั้นอาเฟยก็ยังตะโกนเสียงดังอีกว่า ผมมามอบตัว ผมมามอบตัวในวันที่ 20 สิงหาคมปี 2019 ระหว่างสอบปากคำ อาเฟยได้บอกกับตำรวจว่า ร้านที่ลักลอบเปิดกิจการผิดกฎหมายไม่ใช่ของตนเอง คนที่ไปหลอกลวงเด็กสาวมาก็ไม่ใช่ตนเอง เขาเป็นเพียงแค่คนกลางเท่านั้น จึงคิดว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ร้ายแรงอะไร โทษมากสุดก็น่าจะแค่ถูกกักตัวเท่านั้น ไม่รู้ว่าเขาไร้เดียงสาจริงๆ หรือว่าเสแสร้งแกล้งทำกันแน่
我以前我就是这么想的，我觉得开店那个也不是我，骗女孩子也好，交女朋友做这个也好，也不是我，我就从介绍，我以为我就是最多拘留，知道吧？哦，没想到搞得。
ในวันที่ 25 ธันวาคมปี 2020 ศาลอำเภอฉงเหริน มณฑลเจียงซี ได้เริ่มพิจารณาคดีของอาเฟย ในข้อหาต้องสงสัยลักพาตัว และค้าผู้หญิงกับเด็ก ในวันที่ 9 เมษายน ปี 2021 ศาลก็ตัดสินลงโทษจำคุกอาเฟยเป็นเวลา 13 ปี 6 เดือน โดยเขาตัดสินใจไม่ยื่นอุทธรณ์ตอนนี้จึงกำลังรับโทษอยู่ที่เรือนจำเหวินเจิ้น ในอำเภอจินเซียน มณฑลเจียงซี ชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกว่าพวกเขาพอใจกับผลการพิจารณาคดี แต่ก็ยังมีผู้ติดตามบางกลุ่มที่สมองยังคงเลอะเลือน ที่แม้จะรู้โฉมหน้าแท้จริงของพี่กระยาจก เน็ตไอดอลชื่อดังที่มีผู้ติดตามเป็นล้านแล้ว ก็ยังบอกว่าตนเองจะยังคงให้การสนับสนุน และรอวันที่เขากลับมาอยู่เสมอ ผ่านไป1 ปี ก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์อินอิน เด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายที่สามารถหลบหนีออกไปแจ้งความได้ พ่อของอินอินบอกกับนักข่าวว่า หลังจากลูกสาวกลับมาได้ไม่กี่วัน เธอก็ออกจากบ้านไปอีก
回来以后过几天，反正你那些乱七八糟的东西，在手机上那些东西，你搞不清楚他是怎么搞的，哪里知道？又跑了，大道理小道理我也说过，你说骂也骂过，打也打过，你怎么不管就是那个原因监视都没用。
ตำรวจเจ้อเจียงและเจียงซีก็ไปหาเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายไม่น้อย ในบรรดาพวกเธอมีหลายคนที่เป็นเหมือนอินอิน หลังจากถูกช่วยออกมาผ่านไปไม่นาน ก็กลับไปเกลือกกลั้วในสังคมแบบเดิม ตำรวจทราบมาว่า ครอบครัวของอินอินมีลูกทั้งหมด3 คน เธอเป็นลูกสาวคนโต ที่ได้รับความสนใจและความรักจากพ่อแม่น้อยที่สุดตั้งแต่ยังเด็ก ในช่วงวัยรุ่นที่ต้องการการศึกษาและคำแนะนำ แต่อินอินก็เลิกเรียนกลางคันจนยังไม่มีทัศนคติแบบผู้ใหญ่ทั่วไป จึงทำให้เธอถูกโน้มน้าวได้ง่าย แค่ใครคนไหนทำดีด้วยหน่อย เธอก็พร้อมจะตามเขาไปอย่างว่านอนสอนง่าย เมื่อพูดถึงตรงนี้ คดีที่เกิดขึ้นก็ทำให้เราเกิดคำถามว่า ในเมื่องานนักไลฟ์ทำเงินก้อนโตถึงขนาดนั้น แต่ทำไมอาเฟยยังต้องเสี่ยงทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพียงเพื่อเงินแค่ 5,000 หยวนอีก หลังจากเขาถูกจับกุม อาเฟยก็บอกกับตำรวจว่า ความจริงแล้วตัวเองไม่ได้มีเงินมากมายก่ายกองขนาดนั้น
我没赚钱啊，我的快手上挣的钱我也给他刷掉了嘛。你直播间人给你刷钱，我直播间给我人给我刷钱。
แม้เงินนักไลฟ์จะทำเงินได้ก้อนโต แต่เจ้าของแพลตฟอร์มก็จะหักกำไรไปครึ่งหนึ่ง เอเจนซี่ก็หักไปอีก 30% รายได้ที่เหลือถึงมือเขาจริงๆ จึงมีไม่มากนัก ตัวเองก็เป็นคนใช้เงินมือเติบ ทั้งบ้านและรถก็ชำระเต็มจำนวน แถมยังมีลูกน้องต้องคอยเลี้ยงดู เงินได้มาเร็วก็ออกไปเร็ว ต่อมาแพลตฟอร์มก็มีการปรับปรุงเงื่อนไข ทำให้ยอดวิวลดลงอย่างมาก แต่อาเฟยอยากจะใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเหมือนเดิม จึงต้องมองหาช่องทางนอกกฎหมาย ความจริงในตอนแรก อาเฟยตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้ค่อนข้างพิลึก เขาบอกว่าตัวเองจะเป็นจิ๊กโก๋ที่มีคุณภาพ
就老实讲嘛，做流氓，做一个有素质的流氓嘛。我在直播间从我玩开始那一天，我都一直这么讲嘛，做有素质流氓。
พ่อแม่อาเฟยเป็นคนไม่ค่อยพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร พวกเขาจึงสั่งสอนลูกชายที่เกเรคนนี้ ด้วยการทุบตีและด่าว่ามาตั้งแต่ยังเด็ก เมื่ออาเฟยโตขึ้นจึงเต็มไปด้วยความโกรธเกลียดพ่อแม่ แม่ของเขาเล่าให้ฟังว่า มีครั้งหนึ่งอาเฟยไลฟ์ขณะที่กำลังทำบุญ ด้วยการให้เงินชาวบ้านประมาณ 6,000 ถึง 7,000 หยวน ทว่าเมื่อพ่อแม่บอกเขาว่าตนเองอายุมากแล้ว จึงอยากจะจ้างคนมาช่วยเก็บเกี่ยวข้าว พร้อมทั้งซื้อเบียร์อีกสักหน่อย อาเฟยก็พูดแบบไม่รักษาน้ำใจว่า แม่ไร้ประโยชน์แบบนั้นเลยหรอ ถึงได้ไม่มีเงินไปซื้อเบียร์มากินเอง ถ้าอย่างนั้นก็รีบลาโลกไปไวๆเลย หลังจากอาเฟยถูกจับ พ่อของเขาเคยบอกกับนักข่าวว่า ชาตินี้คงสอนลูกชายคนนี้ไม่ได้แล้ว การอยู่ในคุกอาจจะทำให้เขาได้รับบทเรียนบ้าง ในวันที่ 9 สิงหาคมปี 2019 ตอนที่อาเฟยเสี่ยงไปพบหน้าลูกชาย เคยโพสต์ไว้ในเวยปัวว่า พ่ออาจจะไม่ใช่พ่อที่ดี แต่จะเป็นพ่อที่รักลูกที่สุด เมื่อพ่อไม่อยู่ แม่ของลูกก็คงจากไปอย่างรวดเร็ว เรื่องของผู้ใหญ่ เมื่อลูกโตแล้วคงจะเข้าใจ ลูกชายของพ่อจะเป็นเด็กที่เข้มแข็งและกล้าหาญที่สุด ในเมื่อรักลูกของตัวเองมากถึงขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นเขาไม่รู้เลยหรอว่า คนที่ถูกขายไปก็เป็นลูกของคนอื่นเหมือนกัน เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน และกำลังใจจากทุกคนเสมอมา ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ